สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ช่องของเซมบูบอลเต็งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลรายวันนะครับผลไล่แอดเมื่อคืนครับผมให้วูฟแฮมตันวันเดอร์ไปก็กินเต็มตามระเบียบนะครับช่วงนี้กำลังฮอตนะฮะ3วันติดต่อกันแล้วครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้เข้าใน LINE แอดของผมครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับที่ LINE แอด @ball88 นะครับและอย่าลืมกดติดตามช่องทางของผมทาง YouTube กันไว้ด้วยนะฮะส่วนเรื่องกิจกรรมทายผลสกอร์ครับผมแมนยูกับลูตันนะฮะจบที่ 1-0 ครับผมใครทายถูกกันบ้างมาเช็คชื่อกันด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมแคปหน้าจอมารับรางวัลกับผมใน LINE แอดด้วยนะครับคราวนี้มาดูวันนี้ดีกว่าครับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนนะครับผมบอลเตะกันเพียบเหมือนเดิมครับและเช่นเคยครับคัดมา 6 คู่เน้นๆนะฮะวันนี้3ทุ่มตรงครับมี 2 คู่ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดและเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ4ทุ่ม15บาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับอาราเบส5ทุ่มครึ่งนี่บิ๊กแมตช์เลยนะครับเชลซีเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตี 1:30ครับผมอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับไฟบวกและตี 3ตรงครับแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลนะฮะแน่นอนครับวันนี้คู่ที่ผมจะจัดกิจกรรมทายผลสกอร์จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้เลยครับนอกจากเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นนะครับคิดว่าบิ๊กแมตช์คู่นี้จะจบลงด้วยชัยชนะของใครหรือว่าจะจบเสมอกันสกอร์เท่าไหร่ยังไงคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมเพื่อลุ้นรับรางวัลจากผมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้มีตัวไหนน่าสนใจอะไรยังไงกันบ้างฮะเริ่มที่รอบ3ทุ่มไปที่แอนฟิลด์กันก่อนเลยครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลตอนนี้พวกเขารั้งอยู่ที่ 4 แล้วนะครับผม 11 นัดมี 24 คะแนนครับยิง 24 เสีย 10 นะครับผมประตูได้เสียบวก 14 ผลงานถือว่าดีนะส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับ 11 นัดมี 16 คะแนนครับรั้งอยู่ที่ 9 ครับยิง 19 เสีย 14 ประตูได้เสียบวก 5 ครับซึ่งต้องขอบอกอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นแมตช์ที่สำคัญมากๆกับลิเวอร์พูลนะครับผมถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยสามารถเก็บ 3 คะแนนได้นะฮะมีสิทธิ์แซงขึ้นไปถึงรองจ่าฝูงเลยทีเดียวนะครับผมอาจจะแซงทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลไปเลยเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องเน้นหน่อยนะครับสำหรับเดอะคอปเพราะผลงานช่วง 2 แมตช์หลังสุดนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเสมอลูตัน 1-1 ล่าสุดในฟุตบอลยุโรปก็บุกไปแพ้ตูลูสมา 2-3 นะครับแต่ถ้าเกิดนับแค่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียวณนาทีนี้ลิเวอร์พูลแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับคือแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์1-2 นอกนั้นที่เหลือนี่แทบจะชนะทุกเกมนะฮะมีเสมอมาคั่นอยู่ 2-3 เกมเท่านั้นเองส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับผมตัวเจ็บเยอะก็จริงครับแต่ผลงานช่วงหลังดีนะฮะ5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับโดย 3 เกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดแบบที่เรียกได้ว่ายิงประตูได้นัดละ 2-3 ลูกแทบจะทุกเกมนะครับผมฟอร์มดีนะฮะแต่ว่าเจอกันฤดูกาลก่อนนี้บ้านใครบ้านมันนะครับผมเล่นบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นหงแดงเฉือนไปได้1-0ครับเล่นที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดครับเป็นเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้3-1เดี๋ยวต้องดูว่าฤดูกาลนี้จะมาทรงเดียวกับฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่านะครับส่วนสภาพความพร้อมทั้งคู่ครับผมลิเวอร์พูลตัวเจ็บเซตเดิมเป๊ะครับแอนดรูโรเบิร์ตสันเตโกอาคันทาร่าเคอร์ติสโจนสเตฟานบาเซติชนะครับเพิ่มเติมมาคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับผมติดโทษแบนนะฮะเนื่องจากสะสมใบเหลืองครบ5ใบวันนี้จะไม่ได้ลงสนามแน่นอนนะครับนอกจากนี้ยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของทางด้านเฟอร์กิลฟันไดอีกด้วยนะฮะว่า จะพร้อมลงสนามช่วยทีมได้หรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ครับแผงกลางของลิเวอร์พูลน่าจะมีการปรับแน่ๆ เพราะว่าหัวใจหลักของทีมครับอย่างอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์เนี่ยลงสนามไม่ได้นะฮะก็ดูแล้วอาจจะเป็นวาตารุเอนโดครับผมก็เป็นได้หรือว่าไฮวีเอเลียตเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับขณะที่ทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ดครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับตัวเจ็บเซตเดิมเป๊ะฮะตั้งแต่ต้นฤดูกาลมิเกลดัมสการ์ดจอชดาซิวาริโกเฮนรี่อารอนฮิกกี้ครับผมก็ยังเจ็บอยู่นะครับเพิ่มเติมมานิดนึงครับผมมีข่าวดีเล็กๆนะฮะแชนดอนบัปติสเนี่ยเริ่มซ้อมกับทีมได้แล้วรวมถึงเควินลุยส์พอตเตอร์ด้วยนะครับไม่แน่อาจจะได้เห็น2ตัวนี้อยู่ในม้านั่งสำรองหรือว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์ลงสนามก็เป็นได้นะฮะเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ย line-up ของเบรนท์ฟอร์ดน่าจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากที่ผ่านๆมาเท่าไหร่นะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านของออนเยกาครับผมร่วมคุมจังหวะกับทางด้านคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับขณะที่แผงเกมรุกครับก็แน่นอนฮะนิวโมเปโยเนวิซ่าแล้วก็ไบรอันเอมบูโมนะฮะและถ้าพูดถึงคู่นี้ครับลิเวอร์พูลเนี่ยถือว่ามีข่าวดีเล็กๆนะฮะตั้งแต่แมตช์ที่แล้วแล้วล่ะนะฮะผมมาอัปเดตให้ฟังก็คือลุยดีแอสครับกรณีที่คุณพ่อเขาเนี่ยโดนผู้ก่อการร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่ตอนนี้ก็เคลียร์กันได้เรียบร้อยได้พ่อคืนแล้วนะครับลุยดีแอสนี่ยิงได้ด้วยนะเมื่อแมตช์ที่แล้วนะก็เรียกได้ว่าแบบ กำลังจิตกำลังใจน่าจะมานะครับแล้วทางฝั่งลิเวอร์พูลเองเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะเก่งในบ้านมากๆนะครับ9นัดติดต่อกันแล้วนะฮะที่ชนะในแอนฟิลด์แห่งนี้เกมเยือนไม่ค่อยเอาถ่านครับแต่ว่าเกมในบ้านนี่ถือว่าโคตรแกร่งครับผมแกร่งเกินห้ามใจเลยบอกตรงใครมาเยือนก็หนักซึ่งเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยอาจจะฟอร์มดีก็จริงนะครับผมแต่การบุกมาเยือนลิเวอร์พูลนะฮะที่แอนฟิลด์มันกลายเป็นของยากไปเลยถ้าเทียบกับ3เกมก่อนหน้านั้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพวกเขาทำได้จริงๆเนี่ยชนะ4แมตช์ติดต่อกันครับจะเป็นครั้งแรกในรอบกว่าเกือบ100ปีเลยนะที่เบรนท์ฟอร์ดทำได้นะครับชนะในลีกสูงสุดเนี่ย4นัดติดต่อกันครับครั้งหลังสุดที่ทำได้คือปี 1939 ครับถือว่านานมากๆซึ่งผมมองว่าวันนี้มันจะไม่เกิดขึ้นครับมันยากเกินไปครับกับการที่จะบุกมาเอาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงแอนฟิลด์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการ3แต้มเป็นอย่างมากเพื่อที่จะทำอันดับแซงขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงนะฮะถ้าอยากเป็นรองจ่าฝูงต้องยิงนัดเนี้ย2ลูกครับสกอร์ห่างต้อง2ลูกดังนั้นวันนี้ผมว่าลิเวอร์พูลนะครับน่าจะใส่เต็ม max ก่อนจะพักเบรกทีมชาติครับเกมรุกต่างๆอย่างพวก ดาวินนูนเยสโมเมดซาร่าอะไรพวกนี้ผมว่าคงประเดประดังพร้อมลงสนามกันแบบครบครันครับอัตราต่อรองเปิดมาผมว่าน่ารักนะลูกควบลูกครึ่งคือ1ลูกผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับและถ้าเกิดสมมติมีลูก1 2 3 4 5มันจะมาเรื่อยๆครับตามสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปอยู่แล้วเจ้านี้เขาบ้าพลังนะฮะคู่นี้ผมเชียร์เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับถัดมาในรอบ3ทุ่มเหมือนกันครับไปที่ลอนดอนฮะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทั้งฝั่งขุนค้อนเจ้าถิ่นครับตอนนี้รั้งอยู่ที่อันดับ13 11 นัดมี14คะแนนยิง18เสีย20นะครับขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับรั้งอยู่ที่15 11 นัดมี13คะแนนยิง12เสีย15ครับก็คะแนนห่างกันเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นฮะถือว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับแต่ผลงานช่วงหลังๆนี่ พูดไงดีผมว่าก็พอๆกันนะโดย 5 นัดหลังสุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดนี่คือเปิดบ้านชนะโอลิมเปียกอส 1-0 ในฟุตบอลยุโรปส่วนทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับผมแต่ก็แพ้แค่เกมเดียวเหมือนกันครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ครับโดยเกมล่าสุดเป็นการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้2-0 โอ้ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยนะฮะ การเจอกันของทั้งคู่ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะบ้านใครบ้านมันครับผมเล่นที่บ้านเวสต์แฮมเนี่ยเป็นขุนค้อนเอาชนะไป 4-0 กลับไปเล่นที่ซิตี้กราวด์ครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์เอาชนะได้1-0นะครับผมแหมคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่ออกมาในแนวแบบบ้านใครบ้านมันนะฮะแต่สภาพความพร้อมวันนี้ของเวสต์แฮมถือว่าพร้อมสุดๆนะครับขาดไปแค่เคิร์ซูมาเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นพร้อมลงสนามกันได้แบบครบครันครับทั้งมิเชลอันโตนิโอยารอดโบเว่นหรือว่าเป็นซาอิดเบนรามา รวมถึงเจวาพราวด้วยนะครับโทมัสจูเชกวาเลมีคูฟอลอะไรพวกนี้ลงสนามได้หมดฮะวันนี้เวสต์แฮมเนี่ยผมมั่นใจเลยนะว่าน่าจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับก่อนพักเบรกทีมชาติแน่นอนนะครับขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ครับผมสภาพทีมก็ถือว่าโอเคนะขาดคาร์ลัมฮัสซันโอดอยแน่ๆแหละที่เจ็บยาวนะครับยังลงสนามไม่ได้แต่อาจจะมีตัวที่เช็คฟิตนิดนึงครับอย่างพวกฟิลิปเป้นะครับผมหรือว่าจะเป็นดีวอกเอริกี้แล้วก็ทางด้านของกอนซาโลมอนเทียลอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งก็ถ้าถามว่ามีผลกับทีมไหมผมว่าไม่ได้มีผลนะเพราะไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้ใช้งานมาอยู่แล้วในช่วง 4-5 แมตช์หลังสุดนะครับไอ้พวกหลักๆที่จำเป็นนาทีเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นไตวูอัลลียี่นะฮะผมมอร์แกนกิฟไว้แล้วก็แอนโทนีอีลังกาคือ3ประสานเกมรุกซะมากกว่าที่ทำให้ทีมเนี่ยอยู่ได้ถึงณปัจจุบันนี้นะ ซึ่งคู่นี้ถ้ามองเผินๆนะครับก็ดูแลเวสต์แฮมเหนือกว่าเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศักยภาพทีมครับความสมบูรณ์ของตัวผู้เล่นแล้วก็การที่ได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับแต่คือเวสต์แฮมเนี่ยไม่ว่าตัวจะเจ็บเยอะหรือว่าตัวจะสมบูรณ์แค่ไหนครับบทจะแย่คือแย่เลยนะฮะไอ้บทจะดีบางนัดเนี่ยดีเลยส่วนใหญ่มักจะดีกับทีมเก่งๆด้วยนะทีมใหญ่ๆนะแต่พอเจอทีมเล็กๆปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยมักจะมีปัญหาอยู่เสมอเลยนะครับและอีกเรื่องนึงที่ผมกังวลสำหรับทางฝั่งขุนค้อนคือพวกเขาพักน้อยกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ถึง5วันเลยทีเดียวเนื่องจากว่ามีภารกิจในฟุตบอลยุโรปช่วงกลางสัปดาห์ขณะที่ฟอเรสต์เนี่ยไม่มีนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยฟอเรสต์ฟอร์มแย่มาโดยตลอดครับช่วงหลังเริ่มดีขึ้นนะฮะผมก็แมตช์ล่าสุดชนะวิลล่าได้อย่างที่บอกไปนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นเกมในบ้านก็ตามนะครับแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะฮะคือเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าฟอร์มยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ แล้วฟอเรสต์เองก็เหมือนจะเริ่มกระเตื้องดีขึ้นมาแล้วครับวันนี้ถ้าเกิดวัดกันจริงๆนะครับผมใส่เต็ม max ผมว่าโอกาสเสมอค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะถ้าเวสต์แฮมฟอร์มยังเป็นอย่างนี้อยู่มันยังไม่มีฟอร์มแบบ ระดับทีมที่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปให้เห็นนะณเวลานี้ในฤดูกาลนี้นะครับเชื่อว่าได้สไตล์การวิ่งสู้ฟัดนะครับผมของนอตติงแฮมฟอเรสต์ภายใต้การคุมทีมของสตีฟคูเปอร์ครับน่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับเวสต์แฮมได้พอสมควรครับเวสต์แฮมเหนือกว่าแต่วันนี้จะจบลงด้วยการเสมอนะครับอัตราต่อรองเจ้าถิ่นต่อครึ่งลูกคู่นี้ผมเลือกรองทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ถัดมาไปที่สเปนกันบ้างครับ 4 ทุ่ม 15 นาทีฮะบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับอาราเบสนะครับย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังเตะที่สนามเอสตาดิโอโอลิมปิโกอยู่นะครับผมคัมนูอีก 2 ฤดูกาลได้ใช้นะฮะตอนนี้ปรับปรุงอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นบาร์เซโลนาครับ 12 นัดมี 27 คะแนนครับยิง 24 เสีย 12 ประตูได้เสียบวก 12 นะครับรั้งอยู่อันดับ 3 นะฮะตอนนี้ก็ตามมาดริดรองจ่าฝูงอยู่ 2 คะแนนครับแล้วก็ตามกิโรนาจ่าฝูงอยู่ 7 คะแนนนะฮะโอ้โหทีมฟอร์มโคตรดีนะกิโรนาเมื่อวานก็ชนะด้วยส่วนทางฝั่งอาราเบสครับผมตอนนี้รั้งอยู่ที่ 14 ครับ 12 นัดมี 12 คะแนนครับยิง 10 เสีย 16 ประตูได้เสียติดลบ 6 ลูกนะครับแต่ผลงาน 2 นัดหลังสุดของทางฝั่งอาราเบสนี่พวกเขาชนะรวดนะชนะเดปอร์ติโวมูเซียนะครับ 10-0 ครับในศึกฟุตบอลโกปาเดเรฮะไม่รู้จะยิงหาเหวอะไรเยอะแยะนะแล้วก็ตามด้วยฟุตบอลลีกครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะอาเมเรียไป 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ชนะใครมานานถึงโอ้โหหลายเกมนะฮะไม่ชนะใครมาประมาณ 7 เกมติดต่อกันแล้วนะแล้วก็มาชนะรวดใน 2 เกมหลังสุดนะครับส่วนฝั่งของบาร์เซโลนาครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะครับโดยรวมก็ถือว่าฟอร์มมาตรฐานครับแต่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มมีสะดุดแพ้ให้เห็นบ่อยรวมถึงเกมล่าสุดครับที่บุกไปแพ้ชัคตาร์โดเนตส 0-1 นะครับในฟุตบอลยุโรปนะฮะหลังจากที่ 2 แมตช์ก่อนหน้านั้นพวกเขาเปิดบ้านในสนามแห่งนี้แหละแล้วก็แพ้มาดริดนะครับไป1-2 เอาเป็นว่าบาร์เซโลนาถ้าไม่เจอทีมใหญ่จริงไม่เจอของหนักจริงส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดนะครับส่วนฤดูกาลที่แล้วครับเจอกันเย่าเยือนครับบาร์ซ่าทำได้ดีกว่าแต่ทำได้ดีกว่าในเกมเยือนนะครับเกมเยือนบุกชนะได้ 1-0 ครับส่วนเกมเหย้าครับพวกเขาทำได้เพียงแค่เสมอไปนะฮะผมกับอาราเบส1-1 นะครับคู่นี้เจอกันในเสมอถือว่าไม่น้อยนะสร้างปัญหาให้กับบาร์ซ่าได้เหมือนกันนะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมวันนี้ครับบาร์เซโลนาครับ2ตัวเจ็บเดิมครับคือเฟรงกี้เดยองแล้วก็เซอร์เกโรเบโตแต่เพิ่มเติมล่าสุดครับคือทางด้านของกาบี้ฮะติดตัวแบนครับสะสมใบเหลืองครบ5ใบเรียบร้อยวันนี้จะไม่ได้ลงสนามนะครับผมสำหรับกองกลางดาวรุ่งรายนี้นะฮะส่วนที่เหลือยูนครบครับทั้งเปดรีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ราฟินยาอิลคายกูโดกันหรือว่าจะเป็นเฟอร์รานตอเรสนะครับเพราะฉะนั้นการจัดทัพโดยรวมของบาร์เซโลนาผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ ส่วนทางฝั่งของอาราเบสครับผมมีตัวเจ็บอยู่3ตัวเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะไอ้เจ้านี้เจ้าแรกก่อนเลยปิดเทอมยาวครับกิเลโนซิมิโอเน่นะครับผมขาหักนะฮะไม่รู้ว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะได้กลับมาลงสนามหรือเปล่าครับแต่ว่าเพิ่มเติมมาอีก1ตัวครับที่เพิ่งเจ็บสดๆร้อนๆเลยฮะก็คืออเล็กซานดราเซตล่าครับกองหลังทีมชาติเซอร์เบียนะฮะซึ่งแมตช์ล่าสุดนี่เจ้าตัวเป็นคนทำประตูชัยให้กับทีมเอาชนะอาเมเรียได้ด้วย 1-0 นะครับวันนี้เจ็บครับลงสนามไม่ได้ชัวร์ 100% นะครับผมก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะปกติทีม squad เล็กๆอย่างอาราเบสเนี่ยถ้ามีตัวเจ็บสักตัว2ตัวส่วนใหญ่มักจะมีปัญหานะครับผมแต่ที่เหลือก็ลงได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ยานิสฮาจี้นะฮะกองกลางโรมาเนียรวมไปถึงกองหน้านะครับอย่างกีเก้กาเซียครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นกันซึ่งอาราเบสเอาตรงๆนะผมว่าพวกเขาก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นทีมหนึ่งเหมือนกันนะครับผลงานแบบหมายถึงว่า ผลสกอร์อาจจะออกมาไม่ได้ดีนะฮะอาจจะชนะน้อยครับแต่ถ้าเกิดมองในแง่มุมการลงทุนเนี่ยพวกเขาเป็นทีมหนึ่งที่ทำเงินได้เลยนะบุกไปเยือนทีมใหญ่ก็แพ้เฉือนๆนะฮะเกมใหญ่ล่าสุดคือบุกไปก็แพ้แอตมาดริดที่ว่านตาแค่1-2 อะไรแบบเนี้ยไม่ค่อยพลาดครับเสมอก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวต้องลองดูครับว่าวันนี้มาเจอกับบาร์เซโลนาเนี่ยจะเป็นยังไงนะเพราะว่าทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มครับฤดูกาลนี้เล่นมานะฮะ13 เกมหลังสุดในบ้านของตัวเองครับพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับผมถ้าไม่นับที่แพ้มาดริดนะ ที่เหลือเนี่ยคือชนะ 10 เสมอ 3 นะครับแต่ที่น่ากังวลคือหลังจากจบแมตช์นี้ไปอย่างที่หลายๆท่านทราบกันนะครับก็คือว่ามันจะเป็นช่วงเบรกทีมชาติเนาะแล้วในทีมบาร์เซโลนาครับนักเตะหลายคนครับผมก็ต้องมีภารกิจเล่นให้กับทีมชาติครับตอนนี้ไม่รู้สมาธิของนักเตะเนี่ยจะอยู่กับเนื้อกับตัวหรือเปล่าด้วยนะฮะเจออาราเบ้ครับที่ใครเล่นด้วยก็เล่นยากครับถ้าชนะก็เต็มที่แค่เฉือนนะฮะวันนี้ผมว่าอาจจะเหนื่อยซะหน่อยจริงอยู่ head to head บาร์เซโลนาดีกว่าซึ่งมันไม่แปลกอะไรครับแต่ส่วนใหญ่ก็ชนะเฉือนๆแทบทั้งนั้นไม่ค่อยจะถล่มนะครับผมฤดูกาลนี้อาราเบสมาเนี่ยเสมอเยอะมากๆนะ ผมว่าบาร์เซโลนาวันนี้ถ้าจะชนะจริงๆคงได้แค่เฉือนครับไม่น่าจะยิงขาดถึง2ลูกครับอัตราต่อรองเปิดมาแพงด้วยครับลูกครึ่งควบ2ครับอย่างแย่ก็เสียครึ่งเดียวนะฮะลงทุนทีมเยือนอาราเบสดีกว่าผมว่าดูแล้วเข้าท่ากว่านะครับคราวนี้กระโดดไปรอบดึกบ้างครับ ตี 1:30 ฮะที่เยอรมันนะครับอาร์เบไลป์ซิกเปิดบ้านเจอกับไฟบวกครับเจ้าถิ่นไลป์ซิกตอนนี้รั้งอยู่ที่5นะครับ10นัดมี20คะแนนฮะยิง25เสีย9ลูกนะครับซึ่งนัดนี้ถ้าพวกเขาเก็บ3คะแนนได้นี่จะเข้าสู่ top 4ทันทีนะแซงดอร์ทมุนด์นะฮะเนื่องจากเมื่อวานเสือเหลืองในแพ้สตุตการ์ดไปส่วนทางฝั่งไฟบวกครับรั้งอยู่ที่8ครับ10นัดมี14คะแนนยิง13เสีย19นะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นมาตรฐานนะฮะสำหรับทีมพวกเขานะครับผลงาน5นัดหลังสุดของไฟบวกครับชนะ2เสมอ1แพ้2เกมล่าสุดนี่ใช้ได้อยู่นะเปิดบ้านเอาชนะ TSC นะครับผมในศึกยูโรปาลีกไปได้ถึง5-0เลยทีเดียวแต่ถ้านับแค่เฉพาะฟุตบอลลีกอย่างเดียวเนี่ย พวกเขาก็ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับจากการลงสนาม5เกมหลังสุดส่วนทางฝั่งอาร์เบไลป์ซิกครับ5เกมหลังในทุกรายการชนะ3แพ้2นะครับเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะสเวด้าไปได้2-1นะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่4รอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่ง2นัดก่อนหน้านั้นในลีกแพ้รวดให้กับไมซ์แล้วก็โวล์ฟบวกนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า2แมตช์ที่แพ้เนี่ยเป็นเกมเยือนทั้งสิ้นนะฮะถ้านับเกมในบ้านของพวกเขา2เกมหลังสุดเนี่ยไลป์ซิกเอาชนะคู่แข่งได้ทั้ง2เกมหลังสุดนะครับและสภาพความพร้อมของทางฝั่งไลป์ซิกวันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะตัวเจ็บเซตเดิมครับดานิโอโมวิลลี่ออบานแล้วก็ทางด้านของ บิเชบูนะครับผมซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วกองหลังวัย18ปีดาวรุ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไลป์ซิกผมถือว่า full team นะไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมตัวหลักๆน่าจะลงสนามไม่ได้ครบครับผมไม่ว่าจะเป็น เอมิลฟอสเบิร์กครับหรือว่าจะเป็นในด้านของอามาดูไฮดาร่านะฮะวันนี้พร้อมลงสนามกันแบบครบครันแน่นอนขณะที่ไฟบวกครับตัวเจ็บยาวเป็นหางว่าวฮะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนกุนเทอร์แม็กซิมิเลียนฟิลิปครับรวมไปถึงทางด้านของโรลันซาลายนะฮะซึ่งผมว่าตรงนี้เองก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้ไฟบวกเนี่ยฟอร์มไม่เปรี้ยงปร้างเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เขาจะมีริสุโดอันครับผมนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยลงสนามได้อย่างแน่นอนนะฮะรวมไปถึงกองหน้าอย่างลูคัสโฮเลอร์ครับที่นัดล่าสุดก็ยิงประตูได้ด้วยนะฮะผมในฟุตบอลลีกนะฮะวันนี้ก็จะมาประจำการในแดนหน้านะครับซึ่งทั้ง2ทีมครับถ้าพูดถึงเรื่องการพักไม่ต่างกันนะเพราะว่าก็ต่างมีภารกิจในฟุตบอลยุโรปโดยกันทั้งคู่นะครับผมเพียงแต่ว่าไลซิกเนี่ยจะเสียเปรียบหน่อยเพราะว่าเกมล่าสุดพวกเขาต้องบุกไปเยือนสเวน่าสเวต้าอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องครับขณะที่ไฟบวกเนี่ยเล่นในบ้านของตัวเองนะฮะซึ่งถ้าพูดถึงไลซิกครับพวกเขาเนี่ยก็เป็นทีมที่เก่งในบ้านอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เป็นธรรมชาติของพวกเขาเลยอีกทั้ง Head to Head การเจอไฟบวกในบ้านของตัวเองครับ9เกมหลังสุดไม่เคยแพ้ครับชนะ7เสมอ2 Head to Head นี่ต้องเรียกได้ว่าข่มมิดเลยทีเดียวนะครับในขณะที่การเจอกัน9เกมหลังสุดนะฮะไฟบวกไม่เคยเอาชนะไลซิกได้เลยนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไปถึง6เกมนะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพครับผมไฟบวกเนี่ยผมว่ายังสู้ไลซิกไม่ได้นะฤดูกาลนี้เนื่องจากตัวเจ็บเยอะเกินไปครับอีกทั้งวันนี้ต้องบุกมาเยือนไลซิกถึงถิ่นอีกด้วยนะฮะผมเชื่อว่ายังไงเจ้าถิ่นชนะได้แน่ๆอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองอัตราต่อรองเปิดมาต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับผมว่าน่าเชียร์อยู่นะฮะเรทนี้ 1-0 ฮะผมมั่นใจว่ามาแน่ๆนะครับแต่ลูก2ลูก3มาหรือเปล่าต้องลุ้นกันสักนิดนึงละกันคู่นี้อยู่ต่อไลซิกเจ้าถิ่นราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับและคู่ที่ดึกสุดวันนี้ครับเวลาตี 3ตรงนะครับผมแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับเรือดำน้ำสีเหลืองบียาร์เรอัลฮะทั้งฝั่งตราหมีเจ้าถิ่นครับ11นัดมี25คะแนนครับตอนนี้ยิง26เสีย11ครับรั้งอยู่ที่อันดับ4ของตารางนะฮะวันนี้3คะแนนถือว่ามีความหมายมากนะครับถ้าพวกเขาเก็บได้จะแซงบาร์เซโลนาขึ้นไปรั้งอันดับ3ทันทีครับส่วนฝั่งบียาร์เรอัลตอนนี้รั้งอยู่ที่อันดับ13นะครับ12นัดมี12คะแนนฮะยิง17เสีย21ครับประตูได้เสียเนี่ยยังติดลบอยู่4ลูกนะฮะ แต่ฟอร์มช่วงหลังของ บียาร์เรอัล ต้องบอกว่าฟื้นนะครับผมกระเตื้องขึ้นเยอะเลยฮะ5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้1ครับโดยเกมล่าสุดในฟุตบอลยุโรปพวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านของมาคาบี้ไฮฟาได้ด้วย2-1นะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับส่วนฝั่งแอตมาดริดครับผลงานใกล้เคียงกันครับชนะ3เสมอ1แพ้1เหมือนกันเกมล่าสุดในฟุตบอลยุโรปครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะกลาสโกเซลติกไปได้6-0นะครับแต่การเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะกลายเป็นว่า บียาร์เรอัล เนี่ยดูดีกว่าทางฝั่งแอตมาดริดนะครับเกมเยือนที่ว่านตาแห่งนี้ล่าสุด บียาร์เรอัล บุกมาชนะ2-0นะฮะส่วนอีกเกมหนึ่งเนี่ยเป็นแอตมาดริดบุกไปเสมอกับ บียาร์เรอัล นะครับผม2-2สภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ครับทางฝั่งแอตมาดริดตัวเจ็บเซตเดิมเหมือนเดิมเลยฮะเมมฟิสเดปายโทมัสเลอมาแล้วก็วิโตโลนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคือสำหรับผมนะเพราะว่า ตัวที่เจ็บมันเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นตั้งนานแล้วนะครับตัวผู้เล่นตัวอื่นที่เป็นแกนหลักยังพร้อมลงสนามกันได้ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นอัลวาโร โมราต้าหรือว่าอองตวน กรีซมันน์รวมไปถึงโกเก้แล้วก็ทางด้านของโรดริโก เดอพอลนะฮะ ส่วนทางฝั่งบียาร์เรอัลครับผมวันนี้ตัวเจ็บก็เซตเดิมเหมือนกันเลยครับเดนิส ซัวเรส ฟรานซิสโก โกแลงฮวนฟอยอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า full team เช่นกันสำหรับทางฝั่งทีมเยือนบียาร์เรอัลนะฮะนำทัพมาโดยอเล็กซานเดอร์โซลอสแล้วก็เกราโบเรโนแน่นอนนะครับคู่หน้าตอนนี้นี่ฟอร์มกำลังดีเลยเดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับว่าวันนี้บียาร์เรอัลเนี่ยบุกมาเยือนจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าแอตมาดริดครับเป็นทีมที่แกร่งในบ้านมากๆฤดูกาลนี้เกมในบ้านของพวกเขานะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับผมในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแถม6เกมขออภัย7เกมหลังสุดในบ้านตัวเองครับทุกรายการแอตมาดริดเอาชนะคู่แข่งได้ทั้งหมดและยิงประตูเป็นกอบเป็นกำครับต้องใช้คำว่าเป็นกอบเป็นกำเลยนะฮะแต่ บียาร์เรอัล เองก็มีจุดเด่นที่เกมเยือนนะฤดูกาลนี้5เกมเยือนหลังสุดในทุกรายการครับพวกเขาก็ไร้พ่ายเหมือนกันนะฮะแถม3เกมหลังสุดเนี่ยชนะด้วยนะ น่าสนใจครับวันนี้ทีมที่แกร่งในเกมเยือนกับทีมที่เก่งในบ้านมาเจอกันนะครับถ้าพูดถึง head to head ครับผมของทั้งคู่นะฮะที่สนามแห่งนี้3เกมหลังสุดนี่แอตมาดริดกินบียาร์เรอัลไม่ได้เลยนะเป็นบียาร์เรอัลชนะไป1เกมแล้วก็เสมอไป2เกมนะครับช่วงหลังๆเนี่ยเรือดำน้ำสีเหลืองเนี่ยสร้างปัญหาให้กับทางฝั่งตราหมีมากพอสมควรเลยทีเดียวซึ่งถ้าเกิดดูจากฟอร์มช่วงหลังของทางฝั่งทีมเยือนเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะถ้าเกิดในมุมการลงทุนนะผมเชื่อว่าพวกเขาไม่แพ้มาดริดไม่แพ้แอตมาดริดอะส่วนตัวมองว่าไม่แพ้หรือเต็มที่แพ้แค่ลูกเดียวด้วยซ้ำนะครับแล้วดูอัตราต่อรองเปิดมาแอตมาดริดเนี่ยต่อลูกครึ่งฮะผมว่ามันแพงไปครับสำหรับฟอร์มการเล่นของ บียาร์เรอัล ณ ขณะนี้ครับต่อลูกครึ่งแพงไปเยอะมากๆคู่นี้ผมไม่ชอบเจ้าบ้านเลยเอาพูดตรงๆนะผมว่าคือมันมีนักเตะหลายตัวด้วยแหละที่ติดทีมชาตินะครับแล้วก็เหมือนกับอาจจะเล่นแบบถนอมเนื้อถนอมตัวนะเพื่อรอรับใช้ทีมชาติช่วงกลางสัปดาห์ครับชื่อว่า บียาร์เรอัล จะบุกมายันเสมอได้หรือเต็มที่แพ้แค่1ลูกครับอัตราต่อรองลูกครึ่งคู่นี้ขอรองทีมเยือน บียาร์เรอัล ฮะและคู่สุดท้ายไฮไลท์เด็ดของเราในคลิปนี้นะครับผมบิ๊กแมตช์นะช่วง 5 ทุ่มครึ่งเชลซีเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทางฝั่งเชลซีครับรั้งอยู่ที่10นะครับ11นัดมี15คะแนนยิง17เสีย12นะฮะขณะที่แมนซิตี้ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงครับ11นัดมี27คะแนนครับยิง28เสีย8ลูกนะฮะตอนนี้คะแนนเท่ากับอาร์เซนอลเลยนะครับแต่ว่าประตูได้เสียพวกเขาดีกว่าแล้วก็แข่งน้อยกว่า1นัดด้วยนะครับถือว่าได้เปรียบมากๆนะแล้วผลงานของเรือใบสีฟ้านี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับพวกเขาชนะติดต่อกันมา5เกมรวดแล้วนะฮะโดย4เกมหลังสุดย้ำว่า4เกมหลังสุดนะครับชนะคู่แข่งได้ด้วยผลต่างสกอร์เกินกว่า2ลูกทุกเกมนะฮะผมเกมล่าสุดครับในฟุตบอลยุโรปแมนซิตี้เปิดบ้านเอาชนะยังส์บอยไปได้3-0ครับขณะที่เชลซีครับช่วงหลังฟอร์มเริ่มกระเตื้องฮะ 5 เกมหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ 2 เกมล่าสุดชนะรวดนะฮะ ชนะแบล็กเบิร์น 2-0 ในบอลถ้วยครับ แล้วก็บุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ 4-1 นะครับ ก็ใครดูอยู่น่าจะรู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ ส่วนฤดูกาลก่อนครับ เจอกันเหย้าเยือนฮะแมนซิตี้ตบเละกระจุยกระจายนะครับผม คือสู้ไม่ได้ครับ รวมถึง FA ครับที่เจอกันแมนซิตี้ก็ชนะด้วยนะฮะ 3 เกมเจอกันนะครับผม ในฟุตบอลลีกก่อนนะ เกมเยือนครับที่เดอะบริดจ์ครับแมนซิตี้ชนะ 1-0 เกมที่เอติฮัดสเตเดียมแมนซิตี้ชนะ 1-0 ส่วนในฟุตบอล FA ครับแมนซิตี้เอาชนะไปได้ 4-0 การเจอกันทั้งหมด 6 ครั้งหลังสุดครับแมนซิตี้เอาชนะเชลซีได้ทุกเกมนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า head to head นี่ข่มมิดเลยนะ ส่วนสภาพความพร้อมทั้งคู่ครับ วันนี้เนี่ยตัวเจ็บเดิมฮะ เอาตรงเหมือนกับแมตช์ที่แล้วเป๊ะฮะแมนซิตี้ครับเควินเดบรอยนะครับผม จอห์นสโตนแล้วก็เซร์คิโอโกเมสนะครับที่เจ็บลงสนามไม่ได้ นอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีจะเป็นเทรโวโชโลบา เบนชีเวล ชุกวูเอเมกาแล้วก็เวสลีย์โฟฟาน่าที่บาดเจ็บนะครับ เพิ่มเติมนะฮะโรเมโอลาเวีย แล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคู 2 ตัวที่เจ็บมาอย่างยาวนานครับ วันนี้เริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วแบบเบาๆนะฮะ ไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เห็นคนใดคนหนึ่ง อยู่ที่มานั่งสำรองก็เป็นได้นะครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะลงตัวจริงนะ เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกัน โดย 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับผม ทั้งฝั่งเชลซีก่อนนะฮะ ของกุนซือมาริซิโอ โปเชติโนจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ผู้รักษาประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชส เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นเอเซล ดิซัสซี่จับคู่กับเตโกซิลวา แบ็คขวารีเจมส์ครับ แบ็คซ้ายเป็นเลวี่โควิล กลางคู่ครับผมกลางรับนะฮะเป็นมอเสสไซเซโดกับเอนโซเฟอร์นันเดส กลางรุก 3 ตัวบนครับเป็นโคพาเมอร์ คอนอร์กาลาเกอร์ แล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงครับ หน้าเป้ายังคงเป็นนิโคลัสแจ็กสันคนเดิมนะฮะ ส่วนฝั่งแมนซิตี้ของเป๊ปครับวันนี้จะมาในระบบ 3-2-4-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นเอเดอร์สันเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นไคลวอลเกอร์ รูบินดีแอส แล้วก็ยอสโกกวาดิออลกลางรับคู่ครับเป็นโรดรีจับคู่กับมาเตโอโควาซิช กลางรุก 4 ตัวครับ ขวาสุดเป็นฟิลโฟเดน ฝั่งซ้ายเป็นเจเรมี่โดกู ตรงกลางเป็นเบอร์นาโดซิวา แล้วก็ยูรินอาวาเรสนะครับ ส่วนหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์แน่นอนนะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะว่าวันนี้เนี่ยชุดใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ครับ ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมจากของเดิมเลยนะฮะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ โอ้โห เอื้อให้กับแมนซิตี้อย่างมากครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเชลซีคู่แข่งเขาในวันนี้ด้วยที่ไปตบสเปอร์มาให้นะฮะ แต่ยังไงซะวันนี้เนี่ยต้องขอให้เชลซีแจก 3 แต้มให้กับแมนซิตี้ด้วยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงจะอุ่นใจ อันนี้แฟนเรือใบสีฟ้าน่าจะบอกมาแบบนี้นะครับ การเจอกันของทั้งคู่อย่างที่ผมบอกไปครับแมนซิตี้ดูดีกว่ามาก ชนะมา 6 เกมติดต่อกันนะฮะ คือเชลซีอาจจะดูฟอร์มกระเตื้องขึ้นจริงครับ แต่แมตช์ก่อนที่ชนะสเปอร์ 4-1 ในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ต้องบอกก่อนนะฮะว่ามันมีสถานการณ์เกิดขึ้นมากมายครับ ทั้งใบแดงของสเปอร์นะฮะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างครับ รวมถึง VAR ด้วยนะครับ มันเป็นจังหวะที่เอื้อให้กับเชลซีเนี่ยบุกไปชนะสเปอร์ได้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งโอเคแหละเชลซีก็เล่นดีด้วยอะแต่ว่า มันก็ถ้าเกิดไม่เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างนั้น ผมว่าเชลซีก็อาจจะไม่ได้3คะแนนจากบ้านสเปอร์กลับมาก็ได้ วันนี้เจอของแข็งครับ ผมมองว่าแข็งที่สุดด้วยซ้ำในพรีเมียร์ลีกณขณะนี้อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ฟอร์มการเล่นเริ่มกลับมาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเออร์ลิง บราท์ฮาแลนด์ตอนนี้เล่นดีมากๆ แล้วก็ทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำเลย ซึ่งถ้าพูดถึงศักยภาพทีมแน่นอนครับแมนซิตี้เหนือกว่า ถ้าพูดถึงโค้ชครับยิ่งไปใหญ่ครับเป๊ปเหนือกว่าโปเชติโน่แน่นอน สิ่งเดียวที่เชลซีได้เปรียบในวันนี้คือการได้เล่นในบ้านของตัวเองเท่านั้นครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเลย ผมว่านัดที่แล้วมันคือภาพลวงตานะไอ้ที่แบบ ฟอร์มเด็ดไล่ถล่มสเปอร์ 4-1 ครับ วันนี้เจอของจริงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผมเชื่อว่าแมนซิตี้ดีพอที่จะบุกมาเก็บชัยชนะถึงถิ่นเชลซีนะครับ อัตราต่อรองครับวันนี้เชลซี ออกขออภัยครับเป็นแมนซิตี้บุกมาต่อครึ่งควบลูกนะฮะผมว่าแมนซิตี้น่าจะเอาอยู่นะ เชื่อว่าวันนี้บุกมาเฉือนแล้วกันนะครับผมถ้าต่อครึ่งควบลูกจริงๆ ก็ลงทุนทางฝั่งทีมเยือนได้เลยนะครับสกอร์ที่คาดครับ1-0นะครับแมนซิตี้บุกมาเอาชนะครับและนี่ก็คือทั้ง6คู่ในวันนี้ที่ผมเอามาฝากทุกท่านกันนะครับมาทวนสักครั้งหนึ่งนะคู่แรกครับอยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาลูกควบลูกครึ่งคู่ที่2ครับอยู่รองนอตติงแฮมฟอเรสต์ครึ่งลูกครับคู่ที่3อยู่รองอาราเบสลูกครึ่งควบ2นะครับคู่ที่4อยู่ต่ออาเบลซิกลูกควบลูกครึ่งคู่ที่5อยู่รองบียาร์เรอัลราคาลูกครึ่งและคู่สุดท้ายนะครับคู่จากกิจกรรมทายผลสกอร์ของเราอยู่ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนราคาครึ่งควบลูกนะครับสกอร์ที่คาดคือเรือใบสีฟ้าบุกมาเฉือน1-0นะฮะใครที่อยากจะร่วมสนุกทายผลสกอร์กันยังไงคอมเมนต์ได้เลยที่ด้านล่างนี้นะครับหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยผมขอพักสัก 2-3 วันนะเดี๋ยวรอบอลทีมชาติเตะจะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับทางช่อง YouTube นะครับยังไงติดตามกันได้ทาง LINE แอดละกันทีเด็ดผมยังแจกอยู่ทุกวันเหมือนเคยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ